จะได้เล่นวะ
เน่ล่ะ EBDD ในที่สุดก็ถ่ายคลิปสักที มากเลยนะครับ
ว้าว
โอมเด้ เอโหลหายตัวไปไหน
อันนี้กันนี่กันนี่
อิงกังกูริอุ้ยสีผู้เล่นโคตรน้อยจัดเลยนะ เมื่อกี้ผลักเราจะตาย
ผัก ผัก
ผลักเราทำไมอ่ะแล้วเราก็ตายเลยอ่ะ
มันมีการผักด้วยเหรอลืม
อิงกังกูริกูริวุย
เอาเน็ต หลุดไปนึงนะ
สวิตเกมโคตรโหดอ่ะ แล้วก็มันจะมาผลักเราจะตายเลย อมเด้ ผมคืออมเด้คือแบบ เราเหมือนผู้หญิงอมเด้ที่เราถูกขัง
โอเคเปลี่ยนเน็ตมาแล้ว
อะ อิงกังวุยวุย เมื่อไหร่จะได้
ค้างอืออืออืออี
<laughs>
ขำอะไร
เออแอบถ่ายเอามาได้กินเลยเนี่ยก็
มันเต็ด
เอามากินกูอะไรไม่รู้ ลิงกังกูริวุริวุริโบจาลิงกังกูลิงกังกู
โย
เย่
คนทำเกมลืมจ่ายค่าไฟเหรอ
ฮะ
คนทำเกมลืมจ่ายค่าไฟเหรอมืดมาก โอเคก็จะได้เล่น
ผมดิ
yes sir
มีไหนมีไหน
นี่ก็นี่ก็นี่อันนี้ก็นี่เอาอยู่ไหนวะสุดอ่ะป้าสุดเบี้ยวไหนอ๋อนี่นี่นี่ ใช่ไหมวะอ๋อนี่
อ่า อุ้ย วิ่ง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 เดี๋ยวโดนช็อตตาย
วิ่ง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 กี่คนกี่คนกี่ player อ่ะ
เป็นล้านปีเลย
มันกำลังนิ่งก็นี่ก็นี่สองเพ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 
อุ้ย
อ้าวอ๋อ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 อันนี้
โอ้เด้ ซอ
เกิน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 ไปเกินไป
ซอ ลิงกังกูริกูริกูริวาชาลิงกังกู
เกินไป เกินไปเกิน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 ออกไปเกิน
อุ้มเด้ ซอ
เกินเกินข้าบอกสิเกินข้าบอกสิเกิน
กูริกูริกูริวาชาลิงกังกู
ไปข้าบอกสิเกินเกินเกินไปเกินเกิน้สินี่
อุ้มเด้ อุ้มเด ลิงกังกูริกูริกูริโอ้
ไม่รอดไม่รอด
อุ้มเด้ ตายเหรอ อ้าวแล้วเราตายได้ไง
อะไรเหรอ
เราตายได้ไงเราอยู่ในห้อง
กี่คนนะอยู่กันกี่คน
เป็นล้านเลย
<laughs> มันให้อยู่แค่สองคน <laughs> นั่นคือ
เฮ้ย แล้วเราก็โดนเบียดตายเลยเนี่ยแล้วเขาก็มาเข้ามาเต็มเลยอ่ะแล้วเรา
ไม่ไม่รู้ว่ามันเข้ามาทำไมเยอะแยะ
ก็เข้ามา ตามกฎบอกว่าสองคนสภาพคนมาเต็มห้องเราแล้วมันตายเลยเนี่ย
สองคนเข้ามาเป็นล้าน
อุ้ย
แบบสองคนเข้ามาเป็นล้าน
ไอ้คนที่มันจีบเรามันชอบเข้ามา
กี่ player อุ้ย
เฮ้ย
<laughs>
ตายเลยอดเล่นเลย
คน คนรับไม่ได้เอาอยู่ไหน วันนี้ โอ้ยแล็กช่วยด้วยโอ้ยแล็ก
ตาย
มันดูเลขตรงไหนวะ
ไปเลย
เลขตรงเสือ
เออ
ทำไมผมดูไม่ได้
สวิตช์เกมโคตรยากเลย
เออ